สวัสดีค่ะ กลับมาพ้อกับยายผึ้งแบ่งปันอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ยายผึ้งจะพามาเปิดราคางัวเด้อค่ะ เป็นคลิปจาก เอฟ ซี ทางบ้านเพิ่นส่งมา พิกัดก็อยู่บ้านดอนกลาง ตำบลชามใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลเด้อค่ะ เป็นคอกงัวของพ่อสงัด เพิ่นก็มีงัวมาเปิดราคาอยู่สองโตวเด้อค่ะ ตัวแรกเป็นแม่สาวท้องแรกเด้อค่ะ อายุสองปีกว่าๆเพิ่นก็สูงอยู่ที่ร้อยสามสิบห้าบวกเด้อค่ะ ท้องได้สี่เดือนกว่าแล้วค่ะ ผสมณเดชน์ไว้มีใบมีหลอดเด้อค่ะ แม่สาวตัวนี้เพิ่นก็ฮ้องอยู่ที่หกหมื่นแปดพันบาทค่ะ เครื่องดำเด้อค่ะ สีแดง กกหางใหญ่หางก็ยาวขนาดเลยค่ะ หกหมื่นแปดพันบาทค่ะ แม่สาวท้องแรกค่ะ ท้องได้สี่เดือนกว่าๆผสมณเดชน์มีใบมีหลอดค่ะ รับประกันบ่มีตำหนิเด้อค่ะ ขาทุกขาถอนบ่มีค่ะ มาเบิ่งตัวที่สองกันเลยเด้อค่ะ ตัวที่สองนี่ เพิ่นอายุได้ยี่สิบเดือนเด้อค่ะ ส่วนสูงเพิ่นก็อยู่ที่ร้อยสี่สิบบวกค่ะ ตัวนี้เป็นลูกของซีวายเด้อค่ะ แม่สาวท้องแรกคือกันค่ะ ตัวนี้ ผสม เค เอฟ หกแปด ไว้ค่ะ ผ่านรอบแรกมาแล้วเทื่อหนึ่งเด้อค่ะเพิ่งผ่านได้รอบแรกเด้อค่ะ มีใบมีหลอดคือกันค่ะ ตัวนี้ กกหางใหญ่หางกะยาวแล้วก็เครื่องดำคือกันเด้อค่ะ สูงใหญ่งามขนาดค่ะ ตัวนี้เพิ่นฮ้องไว้อยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทค่ะ รับประกันบ่มีตำหนิค่ะ ขาทุกขาถอนก็บ่มี สนใจก็โทรไปหาเพิ่นได้เลยเด้อค่ะ อยากจะสอบถามหยังเพิ่นเพิ่มเติมก็โทรไปถามเพิ่นได้เลยเด้อค่ะ ถ้าบ้านอยู่ใกล้ๆเพิ่นก็ไปเบิ่งตัวจริงได้ เบอร์โทรเพิ่นกะ ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า พ่อสงัดเด้อค่ะ เพิ่นก็อยู่ที่บ้านดอนกลาง ตำบลชามใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุบล สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ